เท่มากๆครับทุกคนผมกล้าการันตีเลยว่าถ้าคุณได้ไปลองจับหน้าช็อปคุณจะต้องชอบแน่นอนนะครับถ้าเปิดตัวมาสักประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน เตรียมตลาดแตก realme เตรียมขายดีได้เลยนะครับด้วยสเปคที่ให้มาด้วยสิ่งที่คุณจะได้ โยสวัสดีครับผมแม็กเองครับในคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่ผมภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งคลิปในช่วงปลายปีนี้ก็ได้นะครับบอกเลยครับว่าวันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่าสเปคจัดเต็มจัดเต็มจริงๆโคตรจะจัดเต็มก็ว่าได้วันนี้ realme ได้ส่งสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่มาให้ผมครับแน่นอนในวันที่สามพฤศจิกาที่ถึงนี้ realme เตรียมเปิดตัวอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนถึงมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ realme GT Neo ทู สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจาก realme เตรียมตลาดแตกได้เลยแต่ก่อนที่จะเปิดตัวกันครับวันนี้เรามา unbox กันดีกว่านะครับแน่นอนนี่อยู่ที่มือผมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ realme GT Neo ทู แล้วก็ realme Buds Air ทู สีใหม่ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มต้นกันที่ realme GT Neo ทู กันก่อนก็แล้วกันนะครับต้องมีคำว่า ห้าจี ข้างหลังด้วยรุ่นนี้ใส่มา Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เจ็ด นาโนเมตรประสิทธิภาพจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับชิปเซ็ตตัวท็อปท็อปรองท็อปกันไปเลยนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ อี สี่ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ค่า Touch Sampling Rate ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับมีมาให้สูงถึง หกร้อย เฮิร์ตซ์มาพร้อมกับระบบระบายความร้อน Stainless Steel Vapor Cooling ไม่รู้นะว่าเรียกชื่อเขาถูกหรือเปล่าแต่ว่าในรุ่นนี้ใส่ระบบระบายความร้อนรุ่นใหม่ล่าสุดมาให้ด้วยเอาเป็นว่าพูดมากเจ็บคอครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะหน้าตาแพ็กเกจกล่องของ realme GT Neo ทู ห้าจี รุ่นนี้นะครับแพ็กเกจกล่องก็จะคล้ายๆกับ realme จี ที รุ่นที่เปิดขายในบ้านเราไปก่อนหน้านี้นะครับโทนสีกล่องจะเป็นสีออกดำๆแพ็กเกจกล่องประมาณนี้โทนสีกล่องเป็นสีดำครับผมตรงนี้มีคำว่า realme สลักเอาไว้นะครับส่วนด้านหลังก็จะมีบอกสเปคต่างๆนะครับจุดเด่นที่ผมบอกไปนะครับรุ่นนี้ชิปเซ็ตให้มา Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี Processor นะครับแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอแบบ อี สี่ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับบอกเลยลื่นหัวแตกแน่นอนครับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ บวกกับจอ AMOLED มาพร้อมกับชาร์จไว Super Dart Charge หกสิบห้า วัตต์ และก็ในรุ่นนี้ครับอย่างที่บอกไปมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนนะฮะ Stainless Steel Vapor Cooling Plus นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยแกะออกมาด้านในครับสิ่งแรกเลยที่เราจะเห็นครับเขาจะเขียนว่า Hi Welcome to Realme Family นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว Realme นะครับตอนนี้ผมเป็นครอบครัว Realme เรียบร้อยแล้วเพราะว่า Gadget หรือว่าด้านหลังของผม เป็น realme ทั้งหมด ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าผมเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแฟน realme แล้วก็เป็นครอบครัวของ realme ด้านในครับเราก็จะเห็นตัวเครื่องฟ้าบแต่ผมยังไม่พลิกให้ดูนะเดี๋ยวมาลุ้นกันสีที่ผมได้มาคือสีใหม่ล่าสุดครับสีเขียวหรือว่าสีกรีนนะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันขอฮุบไปก่อนอุปกรณ์ด้านในที่แถมมาครับมีสายชาร์จเป็นแบบ Type C มาให้หนึ่งเส้นมีเข็มจิ้มซิมมีเคสแถมมาหนึ่งอันครับเป็นเคสด้านๆแบบนี้นะฮะเคสแถมมาดีนะแต่ว่าไม่ได้เน้นโชว์ตัวเครื่องนะครับอารมณ์เสียสีสวยมากตัวเครื่องแต่ว่าเคสแถมมาไม่ได้โชว์ตัวเครื่องแล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไวมาให้บางอย่างที่ผมมาแกะกล่องให้ดูเนี่ยอุปกรณ์ที่แถมมาอาจจะไม่เหมือนเครื่องศูนย์ไม่ได้เหมือนเครื่องศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเครื่องสื่อกับเครื่องขายจะแตกต่างกันผมไม่แน่ใจนะว่าหัวชาร์จที่ให้มาจะเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่า realme เขาส่งมาให้สองอันแต่สิ่งที่คุณจะได้เนี่ยรับประกันเลยว่าได้ชาร์จไวอะแดปเตอร์แบบหกสิบห้าวัตต์แน่นอนอุปกรณ์หลักๆประมาณนี้นะฮะสำหรับ realme GT Neo ทู ไฟว์ จี ดูเคสโอ้โหเคสอารมณ์เสียมากๆนะครับเดี๋ยวใส่เคสให้ดูต่อมาเรามาดูตัวเครื่องกันบ้างครับสีนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผมภูมิใจนำสนองเฮ้ยภูมิใจนำเสนอเฮ้ยถูกแล้วนะครับเล่นมุกเองตบมุกเองก็มีวะจังหวะนี้นะครับสีที่ผมได้มาปั๊บสีกรีนครับทุกคนบอกเลยครับอย่างเฟี้ยวดูสวยจัดๆครับเดี๋ยวแกะให้ดูแบบเต็มเต็มตาเลยนะครับชุบโอ้โห ดูครับอย่างสวยครับทุกคนในกล้องอาจจะไม่ได้แบบสีสดเหมือนกับตาเปล่านะครับจริงๆแล้วสีมันจะสดกว่าในกล้องนะครับสวยมากๆครับทุกคนบอกเลยวัยรุ่นจัดๆรุ่นนี้นะครับตามสีเลยนะครับตัวเครื่องหลักๆก็จะเป็นสีเขียวๆมีลายคาดสีดำตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณตรงลายคาดเนี่ยจะมีการเล่น texture เล็กๆน้อยๆนะครับเขียนคำว่า Dare to Leap สลักเอาไว้นะครับสวยมากๆแล้วก็ตำแหน่งของเลนส์กล้องครับดูฮะการออกแบบดีไซน์มีความสปอร์ตการรักโลกเล็กๆน้อยๆสวยมากนะครับเข้ากับ Gen Z อย่างเรามากๆตัวเครื่องบางมากนะครับตัวเครื่องบางมากๆแล้วก็น้ำหนักดีมากและอย่างที่ผมบอกไปครับสิ่งที่ผมรู้สึกอารมณ์เสียมากๆตัวเครื่องสวยแต่เคสที่แถมมาเป็นเคสสีดำอารมณ์เสียจะแถมเคสใสก็ไม่ได้นะ realme ดูโอ้โหบดบังรัศมีความสวยหมดเลยเห็นไหมฮะแต่ว่าเคสที่แถมมาก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาแถมมาให้ดีนะครับแถมมาให้ดีมากๆเวลาจับ feeling การถืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าสบายมือแล้วด้านหน้าหน้าจอเนี่ยก็ยื่นออกมาจากตัวเครื่องเยอะพอสมควรนะรับเวลาที่ตกกันกระแทกก็กันได้ในระดับหนึ่งโอ้โหผมบอกเลยว่าสีนี้สวยมากๆครับทุกคนเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะถูกใจจริงๆจะมีทั้งหมดสามสีนะถ้าผมจำไม่ผิดจะมีสีดำแล้วก็สีฟ้ามั้งนะฮะแต่ว่าสีนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไฮไลท์เพราะว่ามันสวยมากถ้าเอาไปถือนะครับยกคุยโทรศัพท์แบบนี้นะมีคนมองเหลียวหลังแน่นอนดูดิ สวยปะมันดูเท่มากนะครับ ดูแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ ผมว่าถ้าใครที่เล่นรถเนี่ยน่าจะชอบ เพราะว่ามันจะดูออกแนวแบบว่าสปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์ที่มีลายคาดดำสวยๆอ่ะ เปิดเครื่องกันดีกว่า แต่ว่าระหว่างเปิดเครื่องเรามาพูดถึงสเปคกันนิดหนึ่งกันแล้วกันครับสำหรับ realme GT Neo ทู ไฟว์ จี นะครับ รุ่นนี้ถ้าพูดถึงสเปคครับ ผมกล้าการันตีเลยครับว่าในรุ่นนี้มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มแบบไม่กักนะครับ รุ่นนี้หน้าจอที่ให้มาอย่างที่บอกไปครับ มาพร้อมกับหน้าจอ อี สี่ AMOLED นะครับ ขนาดอยู่ที่ หกจุดหกสอง นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ Refresh Rate จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็มาพร้อมกับความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nit นะครับ ด้านหน้าหน้าจอมาพร้อมกับกระจกกันรอยแบบ Corning Gorilla Glass เวอร์ชันห้า ด้วยนะครับ ชิปเซ็ตที่ให้มาครับ มาพร้อมกับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ สถาปัตย์ขนาด เจ็ด นาโนเมตรครับ แรมให้มานะครับ เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ หน่วยความจำเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ Android สิบเอ็ด ครอบทับ Realme ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ รองรับการใช้งานแบบซิมคู่นะครับ ไม่สามารถเพิ่ม Memory Card ได้นะครับ รองรับการใช้งาน ห้าจี แบบ Duo ด้วยนะครับ กล้องให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มครับ มาพร้อมกับกล้องหลัง หกสิบสี่ ล้าน เอฟ หนึ่งจุดแปด มีเลนส์ Ultra Wide มาให้นะครับ แปด ล้าน มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา มีเลนส์ macro มาให้ สอง ล้าน และกล้องหน้า สิบหก ล้านนะครับ เซ็นเซอร์การล้างมือครับ มีมาให้ครับ อยู่ที่ใต้จอครับ ในรุ่นนี้ครับ มาพร้อมกับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos นะครับ มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอ แล้วก็รองรับคุณภาพเสียงแบบ Hi-Res ด้วยน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัม ความบางตัวเครื่อง แปดจุดหก มิลลิเมตร มี เอ็น เอฟ ซี มาให้แบต ห้าพัน ชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ รองรับการใช้งาน Wi-Fi หก แล้วก็บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง สเปคจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ อันนี้ยังไม่รวมกับระบบระบายความร้อนที่เขามีมาให้อีก หน้าจอสีสันประมาณนี้เลยครับ หน้าจอสวยมากนะครับ หน้าจอสวยมากๆ ด้านในพอเราเปิดขึ้นมามันก็จะเป็น Realme ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันนะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะ สามารถที่จะบันทึกหน้าจอได้นะครับ แล้วก็การบันทึกหน้าจอนะครับ รองรับเป็นแบบ Full เอช ดี นะ สามารถปรับ frame rate ได้นะครับ บันทึกเป็น หกสิบ เฟรมได้เจ๋งมากๆนะครับ รุ่นนี้นะฮะ ในส่วนของคะแนน AnTuTu Benchmark นี่ผม test มาให้แล้วนะฮะทุกคน เปิดดูกันเลยดีกว่าครับ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ คะแนน บอกเลยครับ ถ้าเปิดตัวมาราคาไม่เกิน หมื่นห้าพัน ตลาดแตกแน่นอน คะแนน AnTuTu โคตรจะเยอะเลยนะทุกคน คะแนน จี พี ยู ครับ สองแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน เยอะจัดจัดเยอะมากๆ Geekbench ไฟว์ นะครับ ผม test มาให้แล้วนะครับ ผมแคปจอไว้แล้วนะฮะ รุ่นนี้นะครับ ในส่วนของ Single Core ครับทำได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ คะแนน Multi Core สามพันยี่สิบสอง คะแนนนะครับ คะแนนดีมากนะครับ ใช้งานลื่นไหลแน่นอนกล้าการันตีเลยนะฮะ ในส่วนของ Netflix นะครับ ในรุ่นนี้นะฮะ ที่ให้มาครับ มาเปิดดูกันครับ Netflix ให้มาเป็นแบบ แอล หนึ่ง แต่ว่าจะไม่รองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น การใช้งานต่างๆก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนๆเยอะนะครับ สามารถปรับหน้าจอเป็น Dark Mode ได้นะครับ แล้วก็ สามารถปรับ custom โทนสีได้นะครับ ปรับ ได้ตามต้องการใครอยากจะได้สีสดก็ปรับเป็นโหมดสดใสก็ได้นะครับ มีตัวปรับสีของวิดีโอมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ frame rate ปรับได้นะครับ เป็น หกสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าจะเลือกปรับเป็นอัตโนมัติก็ได้ ในส่วนของเกมสเปครุ่นนี้มีมาให้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูก็แล้วกันนะครับ รุ่นนี้มีในส่วนของเกมสเปคมาให้ด้วยนะครับเกมสเปคหน้าตาก็ประมาณนี้ การตั้งค่าก็มีให้เราตั้งค่านู่นนี่นั่นเนาะ เปิดความเคลื่อนไหวนะครับ การบันทึกหน้าจอเกมของฉันอะไรประมาณนี้นะฮะ กดเข้าไปโหมดต่างๆที่มีมาให้ก็สามารถปรับนู่นนี่นั่นได้เยอะมากๆนะทุกคนได้นะครับ ล็อกความสว่างได้ เรียกใช้งานได้นะครับ การปรับแต่งสมจริงก็ได้นะครับในรุ่นนี้ปฏิเสธสายนะครับ บล็อกการแจ้งเตือนต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของโหมดเกมที่เขาใส่มาให้นะฮะนี่ฮะ ตอนที่เราเล่นนะครับ เกมสเปคก็สามารถทัชมาได้นะครับนะฮะครับภาพหน้าจอมี frame rate ขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้ดูนะ แต่ว่าในรุ่นนี้มีเกมสเปคมาให้หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากจะให้เร็วๆหน่อยนะครับ ทัชไวๆก็สามารถปรับในส่วนของความไวของการสัมผัส หรือว่าความไวของการปัดได้เลยนะครับ รุ่นนี้ Touch Sampling Rate ตามสเปคที่ให้มาถ้าไม่ผิดพลาดนะครับ อยู่ที่ หกร้อย เฮิร์ตซ์ถือว่าสูงมากนะครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Touch Sampling Rate หกร้อย เฮิร์ตซ์ผมบอกเลยนะ รุ่นนี้สายเกมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆ ลำโพงมา test กันดีกว่า น้องเบลเพิ่งลงคลิปไป <laughs> แต่ว่าผมเพิ่งอัดอารมณ์เสียมา เดี๋ยวเรามาลองเสียงลำโพงกันครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่ Dolby Atmos แล้วก็รองรับระบบเสียงแบบ Hi-Res ด้วยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้หูฟัง สามจุดห้า จะไม่มีมาให้นะทุกคน ไม่มีรูฟัง สามจุดห้า มาให้นะครับ เสียงใช้ได้อยู่ ความดังของเสียงเนี่ยยังไม่ประทับใจผมเท่าไหร่ มิติเสียงในส่วนตัวผมคิดว่าโอเคแล้วนะครับ เอาตรงๆเลยนะว่าใน range ราคาถ้าเปิดสัก หมื่นห้าพัน เนี่ยมันมีมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่เสียงดีกว่านี้ ในรุ่นนี้ผมให้ดีแต่ว่าไม่ได้ดีที่สุด ถ้าเป็นคะแนนเต็ม สิบ ผมให้อยู่ราวๆประมาณ เก้าจุดห้า ถ้าเอาไปดูพวก Netflix คอนเทนต์ต่างๆ ผมว่าด้วย เสียงที่เขาให้มาเนี่ยน่าจะเพียงพอแล้วกับการใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ได้น่าเกลียดอะไร ในส่วนของโหมดกล้องกันบ้างครับ จริงๆแล้วเนี่ย realme จี ที รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วนะครับ และผมเชื่อว่าในรุ่นนี้ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องด้วยสเปคที่เขาให้มาค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด มีเลนส์มุมกว้างมาให้ มีเลนส์ macro มาให้กล้องมันตอบโจทย์การใช้งานอยู่แล้วกับสเปคที่ให้มานะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาไปถ่ายแนวไหน ไม่ว่าจะเป็น landscape portrait หรือว่าถ่ายปกตินะครับ หรือว่าจะถ่าย macro ก็สามารถถ่ายได้นะฮะโหมดกล้องที่ให้มาก็ยังคงจัดหนักจัดเต็มมาให้เหมือนเดิมนะครับ มีการถ่ายโหมด Pro มาให้ มี macro พิเศษมาให้ slow motion นะครับ วิดีโอโหมดคู่นะครับพาโนรามาท้องถนนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนว street นะครับ มี time-lapse วิดีโอ แล้วก็มีความละเอียด หกสิบสี่ ล้าน มี เอ ไอ มาให้นะครับ ด้านหลังนะครับ การถ่ายภาพนะครับ โหมด Portrait ก็สามารถปรับในส่วนของ Beauty ได้นะครับ แล้วเขาก็จะมีพวก เอ ไอ Color Portrait มาให้เหมือนเดิม สามารถมาปรับได้นะครับ การถ่ายภาพครับ ปรับเป็นมุมกว้างได้ มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาตามสเปคเลยนะครับ แล้วก็ตอนที่เราปรับมุมกว้างเราสามารถ retouch ด้วย เอ ไอ ได้ด้วยนะครับ ถือว่าเจ๋งมากๆ ฟิลเตอร์ที่ให้มาก็มีมาให้เราใช้งานนะครับ มีโหมดกลางคืนนะครับ โหมดกลางคืนสามารถปรับเป็นแบบ Pro ได้นะครับ ปรับพวก Speed Shutter ไอ เอส โอ ได้นะฮะ เอาไปถ่ายพวกเส้นรถวิ่งได้แบบสบายๆ กล้องหน้ารุ่นนี้ตามสเปคนะครับ อยู่ที่ สิบหก ล้าน เดี๋ยวผมลองให้ดูว่ากล้องหน้าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห กล้องหน้า skin tone สวย กล้องหน้าเต็มสิบ กล้องหน้าเต็มสิบเลย ไม่ต้องพูดเยอะครับ เจ็บคอ โอ้โห ดู skin tone อมชมพูแป้นแว่นเลยนะครับ สวยมากครับกล้องหน้า สีสันอาจจะไม่ได้จัดจ้าน แต่ว่า skin tone ให้มาผมชอบเต็มสิบเลยไม่หักกล้องหน้าดีมาก แล้วก็การถ่ายภาพกล้องหน้าก็จะมีให้เราถ่ายพวกกล้องหน้าเนี่ยนะฮะก็มีให้เราปรับพวก beauty ด้วยนะครับ ตามแบบสไตล์ของ realme เนาะปรับโบคง bokeh ได้ตามต้องการนะครับ กล้องหน้าก็สามารถถ่ายเซลฟี่แบบกลางคืนได้นะครับ โหมดต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะ กล้องหน้าวิดีโอถ่ายได้สูงสุดคือ หนึ่งพันแปดสิบ ตอนเราถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ เราสามารถเปิด Beauty ได้ด้วยนะครับ ถือว่าเหมาะกับสาย vlog เหมาะกับสาวๆ ที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนที่เปิด Beauty ได้นะครับ ส่วนกล้องหลังวิดีโอสามารถเล่นฟิลเตอร์ เอ ไอ Portrait เอ ไอ Color ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกันสั่นมาให้นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอแบบ bokeh ได้ด้วยนะ รุ่นนี้เจ๋งมากนะครับ วิดีโอนะครับ ถ่ายได้สูงสุดคือ โฟร์ เค แบบ หกสิบ เฟรมด้วย เฮ้ยเจ๋งนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ แบบ หกสิบ เฟรม เฮ้ยเจ๋งนะครับ เดี๋ยวผมลองดูดิ ตอนถ่ายวิดีโอเราสามารถสลับกล้องได้ไหม ถ่ายวิดีโอไม่สามารถสลับกล้องได้นะครับ ติดนิดนึงนะ ถ่ายวิดีโอเราไม่สามารถสลับเป็นกล้องหน้ากล้องหลังได้นะครับ ไม่ได้ไม่สามารถสวิปกล้องได้นะครับ ติดนิดนึงนะ แอบดีละแอบดีละ แต่ว่าโหมดกล้องต้องยอมรับเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะฮะ ถือว่าโอเคมากนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมด Vlog ใครที่แบบอยากจะถ่ายเป็นแบบสองกล้องพร้อมกันอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองถ่ายวิดีโอกล้องหน้าให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ คุณภาพเสียงที่ได้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เราทดสอบการอัดวิดีโอนะครับบน realme GT Neo ทู ไฟว์ จี นะครับ โอ้โห ดูทุกคน skin tone สวยมากๆ เมื่อกี้พูดผิดอารมณ์เสีย ดู skin tone ดีมากนะครับ โอ้โหเหมาะกับเอาไปถ่าย TikTok จัดๆ
วิดีโอกล้องหน้าดีมากครับทุกคน skin tone สวยมากนะครับ เราปรับ beauty คุณภาพวิดีโอเนี่ยมันยังเป็นแบบ Full เอช ดี อยู่นะครับ เจ๋งมากทุกคน เจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็วิดีโอกล้องหน้าเราสามารถถ่ายเป็นหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยนะครับ แล้วตอนที่เราถ่ายเป็นหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย ความละเอียดวิดีโออาจจะ drop ลงมานิดนึง เฮ้ยไม่ drop สิ เฮ้ยถ่ายหน้าชัดหลังเบลอก็ยังเป็น Full เอช ดี อยู่ เฮ้ยโคตรเจ๋ง ตอนแรกผมนึกว่า drop นะครับ นี่ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอวิดีโอก็ยังเป็นแบบ Full เอช ดี อยู่ ผมดูซิอ่าผมปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ อ๋อ ถ้าเราปรับเป็นในเนี่ยทุกคน Beauty โหมด Beauty ธรรมดาเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ ได้ แต่ถ้าเราจะเปิด Beauty ไปด้วย แล้วก็เปิดไอ้หน้าชัดหลังเบลอไปด้วยเนี่ยสูงสุดความละเอียดจะได้เพียงแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะฮะ แต่ถ้าเราถ่ายอย่างใดอย่างหนึ่ง ปรับถ่ายเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ได้ สวยมาก ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสวยมากๆ ในกล้องสีอาจจะไม่จัดจ้านนะครับ จริงๆตัวเครื่องสีเขียวคือเขียวแบบเขียวปิดปี๊ดเลยนะ ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้มาคู่กันนะครับสำหรับ Realme Buds Air ทู ตัวนี้เรื่องของเสียงเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ คงไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ต่างๆ จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับแพ็กเกจกล่องประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกล่องที่ไม่ใช่เวอร์ชั่นขายจริงนะครับ เพราะว่ามันยังมีภาษาจีนอยู่ด้านหลังก็จะมีบอก ในรุ่นนี้มาพร้อมกับ เอ เอ็น ซี นะครับ รองรับการใช้งานได้สูงสุด ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ มีโหมดเกมมาให้ Low latency อยู่ที่ แปดสิบแปด millisec มาพร้อมกับ driver นะครับแบบ Hi-Fi สิบมิลลิเมตรนะครับ หลักๆประมาณนี้นะ นอกนั้นอ่านไม่ออกอารมณ์เสียภาษาจีนทั้งหมดเลยจุ๊บโอ้โห ทุกคนดูสี สีมันแป้นแว้นมากๆ สีเป็นสีเขียวอย่างที่ผมบอกไปนะครับ การดีไซน์หลักๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เป็นวงกลมๆนะครับ เป็นวงรีแบบนี้นะครับ แต่ว่าสีนี้เนี่ยจะเป็นสีเขียว ผมว่าต้องมีคู่กันนะ เพราะว่ามัน match กันมากๆ แล้วก็หูฟังด้านในก็จะเป็นหูฟังแบบ in-ear เนาะ มีก้านออกมาแบบนี้นะครับเวลาที่เราเปิดใช้งานก็จะทำการเชื่อมต่อ pairing ให้เราอัตโนมัติ เสียงตัวนี้ก็ไม่ต้องไปพูดเยอะนะครับ เสียงดีอยู่แล้ว ใครที่ใช้ Realme Buds Air ทู อยู่ก็น่าจะรู้นะครับ แต่ว่าสีเนี่ยพามาเจาะนิดหนึ่งสีสวยมากนี่ฮะทุกคนครับ เดี๋ยวไงจะมาพูดให้ฟังแบบจริงๆจังก็แล้วกัน เท่าที่ดูน่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ สีแป้นแว้นมากๆนะทุกคน ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านผมคือสีออกแบบแป้นแว้นแป้นแว้นเลย โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่อง พรีวิว realme GT Neo ทู ไฟว์ จี แล้วก็ Realme Buds Air ทู สีเขียว ผมบอกเลยถูกใจผมอย่างมากนะครับ เท่มากๆครับทุกคน ผมกล้าการันตีเลยว่าถ้าคุณได้ไปลองจับหน้าช็อปคุณจะต้องชอบแน่นอนนะครับ ถ้าเปิดตัวมาสักประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน เตรียมตลาดแตก Realme เตรียมขายดีได้เลยนะครับ ด้วยสเปคที่ให้มาด้วยสิ่งที่คุณจะได้ในราคาสักประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน มันคุ้มค่าจริงๆ และที่สำคัญ ROM Realme ดีมากนะครับ เรื่องของการใช้งานใครที่ใช้อยู่ก็น่าจะทราบกันดี รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับ เหมาะกับสายเกม สเปคจัดเต็มครับ Snapdragon แปด เจ็ดสิบ สายเกมถูกใจแน่นอน เดี๋ยวไงจะมาพูดให้ฟังในรีวิวเต็มๆก็แล้วกัน คลิปนี้พามาชมแบบคร่าวๆ รอติดตามกันได้เลยนะครับข้อสังเกตผมมีอยู่ข้อเดียว รุ่นนี้ผมติดเรื่องของพอร์ต สามจุดห้า ที่ไม่มีมาให้ แต่ว่าพอร์ตการใช้งานต่างๆ ที่มีมาให้ก็ถือว่ามีมาให้ครบ มีตำแหน่งของไมค์ตัดเสียงมาให้นะครับ แล้วก็สล็อตใส่ซิมจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะสามารถเพิ่ม memory card ได้ พอร์ตจะเป็น Type C มาให้เรียบร้อยนะครับ สแกนลายนิ้วมือก็อยู่ สแกนลายนิ้วมือก็อยู่ด้านหน้าของตัวเครื่อง หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ยังไงฝากกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกิ้งของแก้วไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตของช่อง Tech House ก่อนใครครับ ลองคอมเมนต์ดูครับว่าคุณอยากจะให้รุ่นนี้ราคาเปิดตัวเท่าไหร่ และสเปคที่ให้มาถูกใจคุณหรือเปล่า ยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ เราติดตามมาได้เลยครับ ในรุ่นนี้เปิดตัวในบ้านเราแน่นอนครับ ในวันที่ สาม พฤศจิกาที่ถึงนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับ realme GT Neo ทู ไฟว์ จี แล้วก็ Realme Buds Air ทู สีเขียว รับประกันเลยว่าถูกใจคุณแน่นอนนะครับ ทีนี้ผมแม็กไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ มวบมวบมวบเฮ้ย